จากข้อมูลการระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่ในภาวะขาลงและการระบาดต่อไปในอนาคตก็น่าจะมีฤดูคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ เมื่อย้อนไปดูการระบาดของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ปี สองพันเก้า จะมีการระบาดอย่างมากในปีแรกและต้นปีสองหลังจากนั้นก็เป็นไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า เนี่ย ก็ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ นะทุกวันนี้ยังมีนะฮะ หวัดใหญ่เนี่ยท่านผู้ชมไปฉีดวัคซีนได้นะมีวัคซีนตอนนี้นะฮะเดือนพฤษภาคมแล้วแบทช์ใหม่เข้ามาเดือนที่แล้วไข้หวัดใหญ่ระบาดในแต่ละปีก็ขึ้นอยู่กับชนิดสายพันธุ์ของไข้หวัดใหญ่ มีทั้งไข้หวัดใหญ่ A และ B ผมเสริมนิดนึง เด็กและคนแก่ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับไปฉีดได้เลยนะฮะตอนนี้ มันมีแล้วที่โรงพยาบาลแทบจะทุกแห่ง ไปฉีดได้เลยนะครับแล้วไม่ไม่ต้องไปฉีดโควิดแล้วคุณคงฉีดแล้วแหละถ้าโควิดคุณคงฉีดแล้วแต่วัคซีนไข้หวัดใหญ่รับรองคุณยังไม่ได้ฉีดไปฉีด การระบาดในแต่ละปีพบได้ตลอดทั้งปีแต่พบ มากตามฤดูกาลโดยมีช่วงสูงสุดระยะแรก หลังเปิดเทอมแรกในฤดูฝนนี่ไงคนไหนมีลูกนะครับพาลูกไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้เลยนะฮะเนี่ยเปิดเทอมวันนี้นะจริงๆคุณคุณจะฉีดสัปดาห์ที่แล้วอะฮะ โดยมีโรคทางเดินหายใจสูงและจะสงบลงเมื่อเข้าสู่ช่วงเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน และจะพบการระบาดขึ้นในช่วงสอง แต่ต่ำกว่านะเพราะฉะนั้นช่วงนี้แหละฤดูฝนตอนนี้ไข้หวัดใหญ่มานะฮะไปฉีดนะครับเน้นย้ำอีกครั้ง ในเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมอีกรอบหนึ่ง เมื่อเด็กปิดเทอมเข้าสู่ฤดูร้อนโรคทางเดินหายใจก็จะลดลงแล้วก็จะไปเพิ่มขึ้นอีกครั้งเมื่อเปิดเทอมซึ่งเป็นไปตามฤดูกาลมาโดยตลอดในทำนองเดียวกันเราก็เชื่อว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ในอนาคตในปีต่อๆไป ก็น่าจะมีรูปแบบที่คล้ายกันการให้วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ช่วงระยะเวลาที่ให้ดีที่สุดจึงเป็นช่วงก่อนเปิดเทอมแรกให้มีภูมิต้านทานที่สูงในการป้องกันในช่วงฤดูฝนทำนองเดียวกันเมื่อเปิดเทอมโควิด สิบเก้า ก็จะเพิ่มสูงขึ้นถ้าต่อไปโรคโควิด สิบเก้า จำเป็นต้องให้วัคซีนทุกปีช่วงที่ให้วัคซีนดีที่สุดก็ควรจะเป็นช่วงก่อนนักเรียนจะเปิดเทอมอ่า คนไหนซึ่งมีลูกมีหลานถ้ายังไม่ได้พาไปฉีดวัคซีนกันไข้หวัดใหญ่ก็ ก็ควรจะพาไป นะครับในช่วงนี้เลยในช่วงนี้เดือนนี้ต้องฉีด นะฮะเพราะว่าโรงพยาบาล ใน ในประเทศส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยเขาจะได้วัคซีนไข้หวัดใหญ่มาสองรอบ เขาจะได้มา รอบเมษายนกับรอบตุลาคม แล้วก็แล้วมันจะไม่เหมือนกัน นะคราวนี้บางประเทศเขาได้รอบเดียวนะแล้วแต่ปีด้วยบางที แต่ว่าถ้าคุณอยู่ในโซน Northern Hemisphere ตอนครึ่งครึ่งซีกบนของโลก มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นหรือบางทีย่านยุโรปย่านสหรัฐมันจะเป็น สายพันธุ์หนึ่งแต่ถ้าคุณอยู่แอฟริกาเอเชียอะไรเงี้ยเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง เพราะฉะนั้นสมมติคุณจะไปเที่ยว ในโซนไหนเนี่ยคุณก็ควรที่จะได้รับวัคซีนกันไข้หวัดใหญ่สำหรับโซนนั้น แต่ว่าในไทยที่นำเข้ามามันคือสำหรับโซนนี้ นะซึ่งก็จะเป็นสายพันธุ์ซึ่งระบาดอยู่ในปีนี้แถวนี้ แล้วคนซึ่งมีอาการหนักก็จะเป็นเด็กแล้วก็คนแก่เพราะฉะนั้น ถ้าอายุห้าสิบห้าขึ้น แล้วก็ถ้าอายุสิบ สิบแปด สิบห้าปีลงมาก็หวัดใหญ่ตอนนี้คุณก็ไปฉีดซะนะฮะ แต่ผมไม่ฉีดนะฮะ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่ผมฉีดเนี่ยผมอายุผมว่าสิบแปดตอนนั้น แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ฉีดมันก็แทบจะไม่เคยเป็นเลยแล้วก็มันก็แต่ว่าอาจจะเคยเป็นหวัดใหญ่ครั้งสองครั้งหลังจากนั้นมั้งแต่ว่าไม่ มันมันแป๊บเดียวหายก็แต่ว่าถ้าเป็นเด็ก มันไม่แป๊บเดียวหายนะถ้าเป็นคนแก่มันก็ คือถ้าเป็นเด็กและเป็นคนแก่เนี่ยหวัดใหญ่เนี่ยตายได้ ตายได้ อาร์ เอส วี เด็กก็ตายได้แต่ อาร์ เอส วี มันไม่มีวัคซีน โควิดส่วนใหญ่เด็กเนี่ยรอดแต่ว่า ถ้าอายุห้าขวบลงมาที่มีเสียชีวิตมีแต่ส่วนใหญ่ถ้าห้าขวบขึ้นไปเนี่ยโควิดเนี่ยเด็กติดเนี่ยรอดนะฮะ นี่คือข้อเท็จจริงนะฮะ มันข้อเท็จจริงทั้งนั้นแล้วนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นที่ ที่ที่หมอยงแนะนำเรื่องเรื่องการฉีดวัคซีนช่วงก่อนเปิดเทอมก็ก็ใช่นะฮะ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะมีวัคซีนโควิดนำเข้ามา ในแต่ละปีช่วงต้นปีให้ผู้ปกครองพาลูกไปฉีดได้ในช่วงเดือน เมษายนช่วงปิดเทอมก่อนเปิดเทอมก็คงจะเป็น new normal ซึ่งผู้ปกครองก็คงจะเลือกที่จะฉีดและไม่ฉีดก็แล้วแต่คนก็เหมือนกันมันจะกลายเป็นอารมณ์เดียวกับ วัคซีนชนิดอื่นๆซึ่งเป็นชนิดทางเลือกไม่ใช่ประเภทแบบ ต้องฉีดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าคนไหนที่ไปโรงเรียนแล้วในวันนี้ก็ยังไม่สายเกินไปนะฮะ มันก็เป็นไปฉีดได้ในช่วงนี้แต่ว่า บางคนฉีดวัคซีน ไข้หวัดใหญ่ถ้าเป็นเด็กหรือถ้าเป็น คนซึ่งอ่อนแอหน่อยก็จะมีอาการวันหนึ่ง บางทีมีไข้นิดหนึ่งคืนแรกแต่ส่วนใหญ่แทบจะไม่มีเท่าที่เห็น เพราะฉะนั้นถ้าฉีดในวันเรียนอาจจะไม่ work อาจจะควรจะรอวันศุกร์เสาร์อาทิตย์มันจะได้นอนพักเต็มๆอีกวันหนึ่ง เพราะว่าอยู่ในเมืองไทยมันต้องตื่นเช้าไปเรียนหนังสือนะฮะแบบที่ท่านผู้ชมคงจะทราบดีในวันนี้เพราะว่ามัน มันเป็นวันซึ่ง วันนี้โรงเรียนในกรุงเทพมหานครก็มีการ เปิดเทอมกันตามปกตินะฮะรถก็อาจจะติดไม่มากก็น้อยนะฮะ